มาเย็นแม่นี่มึงยิ้มมองได้นี่มึงมัน
Oh my god, I'm coming.
อันนี้กูจับได้แม่งเลยเย็ด มง
โจ้ โจ้ วันนี้ผมมีหมา จะมานำเสนอ โจ้โจ้ หมาตัวนี้มีชื่อว่าโจ้โจ้ และหมาตัวนั้นก็มีชื่อว่าโจ้โจ้ มองเหี้ยอะไรสักอะ อุ้ยอุ้ย โย่ มองเหี้ยอะไรสักกูยังไม่ตายอีกอะเอ๊ะ